หนึ่งสองสามโด
ค่อยๆ
ด
สวัสดีค่ะพี่น้องเฮ็ดปอไม่เรียบร้อยแล้วค่ะบางสิมาโดนนะคะไปฉลองนะคะฉลองฉลอง พ่อมาแม่พ่อ สองก็พอแล้วค่ะ ค่ะหนึ่ง
อ่ะเตรียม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 
ญาติน้ำ
หนึ่ง
อ้าวระวังระวังระวังอ้าว หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองสามเตรียมเออ
ไอ้พี่
แว่นตาแว่นตา
น้ำเลย เอาผักมามัดไว้ ร้อยมีผู้
เนื้อแม่กางเกงกางเกงไอ้หมู
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ค่อยๆ
อย่าดีแท้
ไปพุ่นมุมพุ่นมุมพุ่นมุมพุ่น มันติดมันติดแตกมันเป็นมุมนี้ไอ้พุ่น
บอได้อยู่นี่นี่ได้อยู่นี่
ค่อยๆมา
มันแข็งหมดเลยเนี่ย
อ่าเป็นอะไรล่ะเกชมพู
ที่มันแตะหน้าหน้ามักเลย
อ้าว
เดี๋ยวไปมุดหาไปตายไปนี่ก่อน
มันหาแม่ตาว่ามีแบบ
อ่าเจอกันแค่นี้นะคะเด้อสาวชมพู
นี่ที่ลงน้ำ
ลงโดดน้ำจ้า
อ่ะทหารเรียกลงน้ำเลยนี่